ขอโอกาส
อนุโมทนา
คำว่าขันติเป็นพื้นฐานของความเมตตา มันหมายความว่ายังไงเจ้าค่ะ
คำว่าขันติเป็นพื้นฐานของความเมตตาได้ยินจากไหนมา
ได้อ่านในหนังสือมา
นั่นแหละ พระคุณเจ้าสามารถเชื่อมโยงได้ เพราะว่าธรรมของพระศาสดาเนี่ยไม่ขัดแย้งกัน แม่ค้าในตลาดสองคนเริ่มทะเลาะกันแล้วนะ ราคาไม่ลงตัว สามคนสี่คนทะเลาะกัน แต่ธรรมของพระศาสดานี่ 84,000 พระธรรมขันธ์นี่ไม่ขัดแย้งกันเลย เชื่อมโยงโยงใยกันน่าอัศจรรย์มาก วันนี้ศิษยานุศิษย์มีคำถามว่า คำว่าขันติเป็นพื้นฐานของเมตตา นั่นก็คือเราจะมีความเมตตาต้องมีความอดทน อดทนต่ออารมณ์ให้ได้ คนที่เราโกรธนี่ จิตเรามันพุ่งไปโกรธเขาแล้ว จะเมตตานี่ มันต้องอดทนไม่โกรธ คือต้องมีความน้ำอดน้ำทนในใจ มีความนิ่งดึงจิตกลับมา ทนเอาไว้ อย่าให้จิตมันพุ่งไปโทสะโมหะ แล้วเมตตามันจะค่อยๆเกิดขึ้น ค่อยๆให้ไป ค่อยๆหลั่งไหลออกไป เป็นน้ำเย็น แต่ก่อนเป็นน้ำร้อนพุ่งออกไป อดทนเอาไว้ กักเก็บลดอุณหภูมิของน้ำร้อนนั้น แล้วค่อยเป็นน้ำเย็นออกไป หลั่งไหลออกไป ดังนั้น ขันติเป็นธรรมที่ประกอบได้ทุกอย่าง ในการภาวนา ในการเจริญเมตตา ในการนั่งวิปัสสนา ขันติเนี่ยเป็นธรรมที่เผากิเลสอย่างยิ่ง โทสะก็คือกิเลส ขันติตโปตีติขาที่เราสวดในโอวาทปาติโมกข์ไง ขันตินี่เป็นตบะ เผากิเลสทั้งหลาย ความอดทนนี่ ขันตินี่เป็นพื้นฐานของความเมตตา อดทนได้ อดทนไม่โกรธได้ก็จะเมตตาได้ อย่างเยือกเย็นแล้วก็เป็นสุข ถ้าอดทนไม่ได้ก็เมตตาแต่ปาก เมตตาแต่คิดเอา แต่ถ้าทนได้จริงๆ ไม่โกรธนิ่งได้ เขาว่ามาไม่สวนนิ่ง ก็แผ่เมตตาไปเนี่ย อันนี้ไปเต็มร้อย ไปด้วยกระบวนการของธรรมที่มีความอดทนที่มีขันติจริงๆ เพราะขันติเป็นเครื่องเผากิเลส อนุโมทนาในคำถาม